君たちに
โหภาพสวยว่า
導きの青い星が輝かん。
เอาเรื่องว่ะเฮีย โอ้โหหิวเลย หืม โอ้โอ้สวัสดีน้องสาว ขอนั่งด้วยคนนะ
よう、
เอ้ยว่าไง
もうすぐ新大陸に到着だな。あんたも準備完了。
คลิปนี้น่าจะไม่ได้สู้อะไรเท่าไหร่นะ
いよいよか。
เอามาดูเกมเพลย์เขาก่อนแล้วกันภาพสวยจริง
国を出てから長い旅だったな。な、名前を教えてくれよ。
ไม่บอกหรอกชื่ออะไรอ่ะใครจะบอก เอาแบบบิวเป็นแบบซาสึเกะเวอร์ชั่นผู้หญิงเลยแล้วกันเนาะ เป็นไง โอ้โห อยากเล่นแล้วว่ะ เป็นชอทาโร่แล้วกันนะ <laughs> น้องแมวก็มา โอ้ยเสื้อแบบ โดนใจเลยอ่ะต้องสีดำแล้วตาก็ โชทาโร่ โชทาโร่คุง
はい、お近づきに。
โอ้มาถึงเลี้ยงเบียร์เลยเหรอเฮ้ย เฮ้ยน้องแมว
推薦組同士頑張ろうぜ。
อีเหี้ยนี่เอะอะชนแก้วตลอดเลย
古竜はなんで新大陸に向かうんだろうな。あんたは新大陸に古竜の秘密があると思う？
เฮ้ยเนื้อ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 
ああ、ギルドは俺たち五騎団の派遣で古竜あたりの謎が解明されるのを期待してるらしいぜ。
そういえば推薦組って2人1組が原則らしいよ。あなたパートナーとはもう会った？
おう。
よろしく。さっきの話、
ทำไมต้องแบลด้วยเนี่ยฮะ
ちょっとだけ聞こえたんです。はじめまして。何を隠そう、私も。
เอาเฮ้ยเอา เฮ้ยโอ้โหเนื้อตกเลยเดี๋ยวแล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อน แล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อน แล้วก่อนไปไหนไปไหนไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วย อะไรเนี่ย โอ้ย ถามจริง โอ้โหเรือแตกหรือเปล่าวะ ยังเรือยังไม่แตกเรือยังไม่แตกเรือยังไม่แตก ไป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  ไป เอา เกาะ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  จับก่อนจับก่อนจับก่อนเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโชทาโร่เฮ้ยยังเอาโชทาโร่โชทาโร่กูไปแล้วน้องแมวเอา เฮ้ย มาถึงก็ตายเลยเหรอ ยัง จมน้ำ ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยกูอะเอายังไม่ตาย เขายังอยู่เหรอ เขายังอยู่ เอาไงต่อ เอายังไงเอายังไงตอนนี้อาวุธกูมีหรือยังเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ย เอากูไต่เป็นสไปเดอร์แมนเลยจังหวะเนี้ยโอ้ยมีปล่อยสลิงด้วยด้วยว่ะ เออไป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  ไปไปอีผู้หญิงไปก่อนเลย ไต่ไปแมงมุมเลย โอเคขึ้นมาได้แล้วไงต่อ ให้ลงไปเลยเหรอโอเคโอเค
ジャンプして飛び移る。
แดดลงมาแล้วก็แดดแล้วก็เอา cutscene ยังไงเฮ้ยยิงใหญ่ อู้ เฮ้ยเฮ้ยได้ดิได้มันต้องได้ เฮ้ย เหี้ยเหมือนเล่นเอง โอ้ย โอ้ย โอ้ยฉากอะไรเนี่ย โอ้โหเหี้ยตัวเบลเริ่มเลย เอาล่ะเราจบไปกับรอยยิ้มของน้องคนนี้ก็แล้วกันนะน้องเสื้อเหลืองเนี่ย มองอะไรกันเนี่ยโอ้โห